นี่คุณจะมาเชื่อผม พี เค คุณไม่ดูแฟนคลับผมเลยอ่ะ
สวัสดีครับชาลี
โห
ชาลีบราวน์สวัสดีครับ
ดีครับ เมื่อเช้าเมื่อเช้ามันดื้อใช่ป่ะไซตามะ
มันทำอะไร
มันตื่นสายใช่ป่ะเดี๋ยวนี้
ไม่พอดีมันไอ ผมนี่แหละพามันไป ไอ
อ๋อเลยเลยมีอาการแบบนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
ก็บอกว่าจะตื่นสิบเอ็ดโมงแต่ว่า
อืม
ตื่นบ่ายสอง
เออ
ตื่นบ่ายสอง เสียงานเสียการนี่
วันนี้พาไปไหนกันมาบ้างเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยผมไปคอนเสิร์ตเพิ่งมา
เพื่อนพอกูมองจากมุมนี้แล้วรู้สึกว่าแบบแม่งมันมันเหมือนจริงๆไอ้ไซตามะ
เหมือนอะไร
ครับ
<laughs> พูดไม่ได้ แม่งเหมือนจริงๆเลย
เหมือนอะไรเอาดี
มันเหมือนอะไรอ่ะมันเหมือนมากเลยอ่ะมันใช่เลยอ่ะไอ้เบิ้ล
ๆเหมือนได้กันแล้ว
บาปไอ้เบิ้ล
เหมือนได้กันแล้วเหรอ
โอ้โห วิวดีครับวิวดีครับ
เหมือนได้กันแล้วไอ้นี่เสร็จแล้วนอนอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าเปล่า
หรือว่าหัวมัน เหมือน
เออ
เหมือนพระ
เออเออเออเหมือนหลายๆอย่างอะเบิ้ลทำหนังเมื่อไหร่ขอไปเล่นดูดิทำไมไม่เคยชวนเล่นหนังกันบ้างเลย
ทุย
ฮะ
คุณน่ะอยู่ในโลกปีกวิเวกหิมพานต์มาตั้งนาน
เมื่อใด ฉันมีแฟน หาย <laughs> เร็วมากเลยนะ
แต่ผมเข้าใจคุณไม่เป็นไรผมผมเข้าใจครับ
อืมอืม
ผมก็เป็นแบบนั้นผมก็เข้าใจแต่ว่าคุณแค่เป็นเยอะกว่าผมเฉยๆเข้าใจป่ะ
อืม
เออเข้าใจหมดละโอ้โห
คิดถึงกันเสมอตลอดเวลา
me too
เออ
Oh my god.
คือเอาอย่างเงี้ย คือ ถามว่าความรู้สึกมันเหมือนเดิมมันเหมือนเดิม มันจะเหมือนเดิมแต่ทีนี้ว่าเราเข้าใจคุณไงคุณอยู่ในอะไร
อืม
โอ้โอ้ no.
แล้วแม่งต้องเหม็นมากคือ feel เหมือนได้กลิ่นนอกทะลุจอมาเลย
เข้าใจคุณผมเข้าใจคุณคุณอยู่ในจุดที่คุณต้องแบบรักษาทุกอย่าง ทั้งหุ่นทั้งเออทั้งสภาพร่างกาย
เนี่ยดีกลับมาเอ้ยวันไหนพาไปหารถถังเลยดิ
ชอบรถถังเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนนี้รถถังบ้านอันนั้นอยู่ที่จังหวัดไหน
ไอ้รถถังไอ้นักมวยนะ ไม่อยู่กรุงเทพเนี่ยมันไปกินเที่ยวไปกินข้าวบ้านมาไม่นานมาเนี่ย
ไม่เอาเอาไอ้หลังที่ว่ามีไปทอดหงทอดแหอะ
ก็นั่นแหละก็นั่นที่ผมไปก็คือนี่นั่นเลย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงไอ้มีนบุรีมีนบุรีแต่มันบ้าน
อ้าวจริงเหรอ
ที่บ้านติดทุ่งนาเลยอืม
โอ้
แล้วเป็นไงช่วงนี้ มาทางจีนแล้วเหรอยังไง
แม่ว่าว่าจะไปให้รถถังกระทืบอยู่
อ้าวเอามาทางจีนแล้วเหรอช่วงนี้ยังไง
แม่ฝึกฝึกภาษาจีน
อ๋อภาษาจีน
อืมฝึกนิดหน่อย
แล้วมันก็ทดสอบระบบมาเครื่องรวนหรือยัง
ใช่
แล้วทำพงทำเพลงไหมช่วงนี้ทำเพลงไหม
รอเบิ้ลทำให้เนี่ยผมรอมันนานหลายปีแล้วเนี่ย
โอ้ยผมมันเลยอันนั้นแล้วมันทำตอนนี้มันก็ไม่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 ค่อยติดหูหรอกทำมันได้แค่แบบฟังมันลบภาพจำเพลงเก่าๆไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ
โอ้ต้องยุคแบบคุณจะผมชอบนะมันกับวันเดอร์เฟรมอะผมชอบ
อืมขอบพระคุณมากเลย
คุณร้องเพลงปกติก็ได้นะคุณไม่ต้องไปเป็นแบบเสียงที่กูพี่ดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
ชอบมันเป็นแบบมันชอบลืมตัวเสียงสูง
ไม่แต่ช่วงนี้ก็มาทางปกติก็ดูหล่อดีเนี่ยก็ไม่ต้องไปทางแบบติ๊งต้องไม่ต้องไปทางเป็นบ้าเป็นบออะไรเงี้ย
สลับสลับกันไป
เฮ้ย ใครวะเป็น เอ็ม วี พี กูใครกล้ามา ส่งรอบเด็กไอ้สตาร์มามึงลุกมาช่วยกูดิ
อืมเนี่ยเดี๋ยว
หน้าขนาดไหนเนี่ย
มันใส่กางเกงมั้ยน่ะอยากรู้
ครับนิมนต์ครับหลวงพี่ครับคือ
หรือใส่กางเกงมั้ยเนี่ย
คือ
อายุวันสุขังพาลัง
อืม อืม
ชาลี
เฮ้ย
คิดถึงมาก
เฮ้ยหุ่นมันดีนะน่ะไซตามะ
ดีกล้ามใหญ่เลยแหล้วมันกล้ามใหญ่คิดถึงมากไปนอนไปมันคือพระอิริมันเหมือนอิริมันจริง
เหมือนน่ากลัวมากดูแล้วแบบ
เหมือนพระเหมือนพระสายเหนือแล้วแบบจีวรสีน้ำตาลเข้มอ่ะ
Miss you.
ไปไปไปเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
ใช่
ซื้อก่อน ไปเดี๋ยวไม่ใช่กล้องไว้
ไปเจอพี่ก้องที่วันไหน
พี่ก้องก็ยี่สิบเก้าไงเตะบอลการกุศลมาเปล่า
ยี่ยี่แปดผมทำงานใช่ไหม ยี่แปดทำงานยี่สิบเก้านอน
มันเป็นยังไงเนี่ยอยากรู้ว่า
ถ้าผมเตะบอลไม่เป็นไงถ้าผมเตะบอลเป็นนะผมไปแล้ว
อันนี้คือ คุณให้ผมมา พี เค กับคุณเพราะไอ้เป็นแค่ทางผ่านของคุณใช่ไหมทำไมแต้มมันขาดขนาดเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่ผมผมผมกำลังนึกถึงอันนี้ผมนึกถึงอะไรวะเล่าให้ฟังก่อนแต่ก่อนเนี่ย ผมเนี่ยผ่านหน้าบ้านคุณบ่อยมากแต่ไม่ได้แวะไปที่มีรถตู้จอดอยู่ใช่ไหม
ยิ้มยิ้ม ยูมิ หมายถึงลำลูกกานะ
ใช่ใช่
แล้วบ้านอยู่ไหนตอนนี้สิบแปดซอยสิบแปดเหมือนเดิม
อืมตอนนี้มาอยู่คูบอลแทนละ
เอ้า
ใช่
ก็ไม่ก็ไม่ไกลนะ
ใช่วิ่ง
หมายถึงว่าซื้อซื้อที่ที่คูบอลแล้วก็ทำใช่ไหม
ซื้อนานแล้วแล้วก็เริ่มมาอยู่บ้านแถวนี้ก่อนแต่ก่อนอยู่โชคชัยสี่เนี่ยตรงนั้นก็คือณบ้านคุณนะผมจำได้เลยก็คืออยู่เนี่ยก่อนที่มันจะทะลุไปอีกฝั่งในหมู่บ้านนะแล้วตรงไปแล้วก็บ้านคุณอยู่ซอยซ้ายมือใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คาซาวิว
ใช่แล้วผมก็เห็นเห็นรถจอดอยู่
เพราะพี่ก้องอ่ะก็มา ซื้อใกล้ใกล้ๆผม
มันบ่อยมากรู้ป่ะแต่ผมไม่ได้เข้าไปทักคุณเบิ้ล
โอ้ดีแล้วล่ะคุณชาลีคุณปีกวิเวกเดี๋ยวดีขึ้นก็ดีเราทุกคนก็เป็นกำลังใจ
ผ่านผ่านทุกวันผ่านบ้านคุณเบิ้ลช่วงหนึ่งเกือบทุกวันเลย
เราทุกคนก็เป็นกำลังใจเราเป็นกำลังใจให้คุณห่างๆก็แบบ
เฮ้ยได้ไปกินข้าวนี่มากพอเลยเลยเลยผ่านผ่านซอยแยกบ้านคุณปุ๊บตรงออกทางทะลุหมู่บ้านนี้ไปปุ๊บอะแล้วที่มันเปิดใหม่ที่เป็นกว้างๆมีมีอาหารขายมันเจ๊งไปยังอะ
เออขอให้กำลังใจตลอด ชื่อร้านอะไร
ไม่รู้ที่ว่าพอพอออกออกซอยออกผ่านบ้านคุณออกปั๊บออกป้อมยามปุ๊บรถตรงข้ามไปปุ๊บแบบมันจะมีไอ้ที่แบบเป็นแบบลานเทปูนสวยๆแล้วก็มีไอ้รั้วคาวบอยแล้วก็มีร้านอาหารร้านอาหารร้านอาหาร
อ๋อไอ้นั่นมันไอ้แถวเครซี่แถวนั้นปะแถวไอ้ฝั่งตรงข้ามตลาดมารวยปะ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ขี่ขี่ออกไปนิดเดียวเอง
ตอนนี้เจริญกว่าเดิมแล้วมันเป็นแบบเขาทำเป็นคอนทรงคอนเสิร์ตทุกปี
นี่คุณคุณคิดอะไรกับซออาบ้างผมอยากรู้
แล้วคุณเป็นยังไงกับคุยอัน
ไม่ผมถามคุณก่อนเกี่ยวกับแบบว่าซออาคุณคิดอะไรบ้างถ้าผมคิดคือคุณคิดแบบจริงจังเลยใช่ไหมคุณคิดอยู่ผมรู้
เออคือซออาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ได้ได้เจอเขาครั้งแรกคือคอนเสิร์ต
กี่ครั้งแล้วกี่ครั้งแล้วเจอเนี่ย
<laughs> กี่ครั้งถามกี่กี่ครั้งหมายถึงว่า
เจอ
สองครั้ง
สองครั้งแล้วเจอกันอีกทีวันไหน
ไม่รู้ได้ไงไม่ได้คุยแบบส่วนตัวไม่ได้แบบ
ไม่ได้คุยกับคนเลย
private chat ขนาดนั้น
อ๋อ
มันก็เป็นมันมันก็ดีถามว่ามันก็แบบมีทั้งเรื่องราวแบบว่าคนก็ moment แบบคนเขินคนตามอะไรอย่างเงี้ยมันเราแต่จริงๆเราเราก็ไม่เคยอยู่ในจุดแบบนี้นี่ออกว่าเราไม่ได้แบบคือ
จริงๆพูดถึงพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ที่ที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะไม่เคยคิดว่าชีวิตเนี้ยจะได้มามีเพื่อนต่างชาติที่แบบมาร่วมงานกัน
อืมอืมนึกออกเหมือนกัน
เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ย แปลกมากแล้วก็สนุกมีความสุขมากที่แบบได้เจอเพื่อนๆน้องๆน้องๆแบบว่าต่างชาติ
ไม่ชอบนะ นี่ถามว่าในมุมของผมนะผมอ่ะผมอ่ะไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าอู้เดี๋ยวให้ให้เกาหลีมาเอาเงินที่ไทยคือทุกคนอย่าคิดแบบนั้นทุกคนต้องคิดอย่างนี้ว่า
เรื่องนี้เราเราต้องพยายามย้ำหลายๆรอบอย่างที่ผมย้ำมาบางทีก็อาจจะมีบางคนนะเข้าใจผิดไปเหมารวมผมจะบอกว่าไม่ได้คือคือต้องบอกว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันในหลายๆอย่างนะคือถ้าถ้าพูดกว้างๆก็คือว่าต้องดูกันไปในทุกๆคนอะไรเงี้ย อืม
ก็เอาในในมุมของความเป็นจริงขนาดเราเป็นคนไทยแท้ๆเราเราจะรู้สึกว่าเอ้ยบางทีภาษามันไม่ใช่ ปัญหาหลักของการสื่อสารที่จะรู้ว่าใครจริงใจหรือใครสนุกนะเว้ยอย่างเงี้ยผมผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมามีน้องชายที่มันน่ารักอะอย่างเงี้ย
อืม ในห้องแบบนี้ผมก็ไม่คิดเหมือนกันผมจะได้เห็นภาพนี้เหมือนกัน
เออผมแล้วผมก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเอยอย่างอย่างสมัยก่อนเวลาเรา ไปเที่ยวต่างๆเราก็จะได้เจอกับคนไทยกลุ่มดาราของเราแต่วันนี้พอมันได้มี collab มันได้มีการสื่อสารกันเฮ้ยเราไปทานข้าวกับน้องๆที่เป็นคนเกาหลีแล้วมันรู้สึกเอ้ยมันมันก็มันก็ดีมันหนึ่งได้เรียนภาษาได้เจอความน่ารักของคน
อืม
อ่ากลุ่มใหม่ๆได้เห็นภาษาใหม่ๆโอ้ดี
อืมอืมอืม ดีเป็นอะไรที่ ที่น่ารักน่ารักมากๆเลย
แล้วแล้วยังไงคุณกับ ขุยอันสรุปมันมีตอนแรกคืออันนี้อย่าเพิ่งตอบก็ได้อะตอนแรก
อ๋อ อ๋อก็เป็นซออาก็เป็นน้องคนหนึ่งที่ที่แบบผมได้เจอตั้งแต่ตอนแรกๆก็ได้เจอน้องมาอยู่ที่ไทยก็นานหน่อยก็เบิ้ลดูแลก็น่ารักดี อยู่ยาวเลยนี่ใช่ไหมอืม
ยาวเลยมึงกลับเกาหลี
กลับแล้วเหรอ
มึงตอบกูด้วยดิ
<laughs> อ่า
ไม่
เออ
แล้วคุณกับคุณกับขุยอันเป็นไงแบบว่าได้ได้แบบคุยได้อะไรอย่างเงี้ยได้ตั้งหลังมาตอนแรกก็มีคนเชียร์ให้ไลฟ์คู่กันแต่พอได้ไลฟ์จริงๆจังๆแล้วเขาเป็นไงบ้าง
ผมดูอยู่ที่ว่าแบบว่าวันนั้นซออาใส่ชุดแดงเต้นอ่าผมก็ดู ดูคุณน่ารักนะคุณ take care น้องๆทุกคนน้องๆผมอีกหลายคนน่ารักมากๆเนี่ยคุณอย่างภาพที่ผมเห็นโอ้ไซไปนอนในห้องคุณเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าเชื่อว่าจะผมจะได้เห็นเป็นอะไรที่แบบมิตรภาพที่น่ารัก
สรุปคือ
กล้องไม่รัก
คุณตอบอยู่คนเดียว
อืม อืมน่ารักดีน่ารักดี
ก็หวังว่าคุณจะดีขึ้นทุกเรื่องนะ
แล้วแล้วแล้วของคุณไซตามะนี่คือ อยากผมอยากเห็นภาพอะอยากเห็นมันเล่นหนัง
อืม
เมื่อไหร่
ก็หลงพี่เท่งห้าไง เล่นหลังพี่เท่ง
วะ
โกนหัวเรียบร้อยแล้ว
อืม เออมันโกนอยู่แล้วนะ <laughs> ได้โกนอีกยาวยาว
สรุปยังไงสรุปคือจะไม่ตอบแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆเผาบุ้งหลงเหลงอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อย่ามาทางบิดนะนะกล้องไม่ไล่ทำแล้ว